สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันอีกรอบ
สวัสดีครับ
ฉันกลับมาแล้วฉันไปกู้ชีพมาแล้ว แต่เดี๋ยวถ้าเธอพูดถึงกลางเมษาอีกเดี๋ยวฉันเดี๋ยวฉันขิดอีก
เธอถึงกับ
ตรึงตา ตรึงใจ ประทับ
ฉันยังฟินกับที่เออแทนคุณอุ้มฉันไม่หายเลย
หล่อนเป็นใคร
เป็นแมวเหรอ
มิมี่
ไม่เป็นแมวนางเป็นพวงมาลัย
อ๋อเหรอ
จับจับแขวนงี้เหรอ
โอเค เออ มา recap กันดีกว่า
ป่ะ
มา
สำหรับใน อี พี นี้เนาะมันก็จะจริงๆแล้วถ้าพูดกันตามตรงก็คือเนื้อเรื่องอาจจะไม่ได้เดินมาก
อืม
ป่ะแต่ว่า
อืม
ใช่
สิ่งที่โชว์เลยนะใน อี พี นี้สำหรับฉันนะสำหรับฉัน สิ่งที่โดดเด่นมากใน อี พี นี้คือการให้แสง เชื่อว่า production ปังแสงสวยฉากสวยซีนสวยหมดทุกซีนเลย
อืม
ออกแบบซีนมาดีเนาะ
ใช่
อืม
สวยมาก แล้วคือเราจะเห็นว่าหลายๆครั้งอ่ะเราจะเห็นแค่ตัวตัวตัว background ที่ที่ไม่ว่าจะเป็นแทนคุณนับดาวหรือว่าคิมหันอยู่อ่ะบางทีเป็นแค่ฉากมืดๆเองแต่เห็นมิติมันเลยแสงมันมีความลึกอ่ะ
อืม อืม
มันไม่
อืม
อืม
แบนอ่ะ มันไม่ได้เป็นการ
อืม
อืม
ดำแบนๆอ่ะแต่มันแบบมีความลึกเกิดขึ้นเอ้ยสวยจังเลยแล้วก็
ใช่
ยิ่งฉากที่เขานั่งกันอยู่สองคนในตู้แล้วก็มองออกไปอ่ะเห็นปะมันจะมีเสาหนึ่งมีไฟอีกเสาหนึ่งไม่มีไฟมันเห็นเป็นแบบเห็นความลึกใดๆอ่ะหมดเลยอ่ะ
แต่อันนี้สวยจริงซีนเนี้ยสวยสวยมาก
สวยมาก
ฉันก็ชอบซีนซีนนี้
มันให้ มันให้หลายความรู้สึกเนาะในเวลาเดียวกัน จากการที่เรามองเข้าไปเนี่ย มันเห็นหลายอารมณ์มากเลยนะตอนนั้นนะอืมสวย
โห
แต่ซีนเนี้ยมันมีคือสำหรับฉันนะมันมีสองอารมณ์ ถามว่าแบบซีนมันแบบ block shot มันสวยไหมสวย ความหมายหรือบทที่น้องไบรท์พูดออกมา มันคือการแบบ กล่าวถึงนับดาวหรืออะไรก็ตาม dialogue มันดีมากดีมาก แต่แบบมันมีความรู้สึกหนึ่งที่มีความรู้สึกขึ้นมาตั้งแต่ react และแอบขำนิดนึง คือจริงๆอ่ะถ้าเฟรมเนี้ยมันจะสมบูรณ์ขึ้นจริงๆอ่ะคือทำ ซี จี ดาวจริงๆขึ้นมา
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะกรุงเทพอ่ะอยู่ไม่มีทางเห็นดาวได้แน่ๆอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าด้วยความที่กรุงเทพมันเป็นเมืองที่ค่อนข้างที่จะสว่างแสงไฟเยอะเกินไปเราจะไม่มีทางเห็นดาวจริงๆเราจะนับดาวไม่ได้เพราะ
อืม มีแสงไฟ อืม
ใช่
ฉะนั้นน่ะ ซี จี อาจจะมาช่วย
มาถาม
เพื่อให้แบบฉากเนี้ยมันเติมเต็มเพราะว่าแบบ
ใช่
block shot ดี dialogue ดีการแสดงไบร์ทใหม่ดี นิดเดียว
เนาะ
อืม
มีดวงดาวยิบยับนิดหน่อย
อืม
สำหรับฉากนี้ฉันก็ชอบเหมือนกันแต่ฉันชอบเป็นความหมายเชิงนัยยะ
อีกอีกแบบนึง
อือหือ
อืม
ที่จำได้ไหมว่า อี พี ก่อนๆน่ะจากในตู้หรือนอกตู้ก็แล้วแต่
อืม
เอ่อคิมหันจะแหงนมองดาวแล้วก็ไปเจอนับดาว
อืม
นับดาว
ที่อยู่บนป้ายโฆษณา
อืม
แต่ อี พี เนี้ยนับดาวบนป้ายโฆษณาไม่มีแล้วนะ แต่มาอยู่ข้าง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 
อืม อยู่ข้าง้
โอ
ดีมาก
ๆใช่
คือเหมือนแบบว่านับดาวที่เขาคอยแหงนมองอยู่ตลอดเวลาตอนเนี้ย มาอยู่ข้างๆเขาแล้วอะ
อืม
เฮ้ยมันให้ความหมายนี้ด้วยนะแชมป์ก็คือจากที่เอื้อมไม่ถึงอ่ะมันกลายเป็นแบบ
โอ้ ขนลุกอะ ใช่ มันมาใกล้ๆแล้วอะ
เออ ใช่
ชอบ
เพราะว่ามันก็เหมือนกับความสัมพันธ์เขาอ่ะมันดีขึ้นไงถูกไหมจากที่แบบว่าจากค่นที่แบบไม่ไม่รู้จักไม่คุยกันตามหากันจนวันนี้ได้มาเป็นเพื่อนร่วมงานกันได้มามีแบบ
อืมใช
moment ร่วมกันแล้วก็ได้มานั่งอยู่ข้างๆกันเลย เออ
อืม
มันดี
แล้วแบบ เรามานั่งข้างๆแล้วด้วยบรรยากาศด้วยแสงไฟอย่างที่ปายบอก
อืม
เพลงโอ้โห
โอ้ยแต่เพลงอ่ะ
ดีหมดเลยอ่ะ
ดีจังเลยอ่ะโอ้
จริง จริง
เสียงเสียงฟุกกวินคือแบบฟังแล้วหูเคลือบทองอะ
เออเนาะ
เออ
skill หูเพชรเนาะเธอ
เฮ้ยมัน
อืม
ไม่ใช่เรามันให้อารมณ์แบบ ของความแบบแล้วมันสื่อสารเรื่องราวได้แบบดีมากด้วยน้ำเสียงน้องด้วยเนื้อเพลงด้วยเมโลดี้ด้วยการใส่มาพอเหมาะพอดีมันมันดีไปหมดเลยอ่ะเออ
อืม ใช่ แล้วมันเข้ากันกับการแสดงของทั้งไบร์ทและใหม่
ใช่ใช่
ดี
เธอเรื่องเนี้ย แสดงเก่งทุกคน
ทุกคน
จริง
คือเราได้เห็นเลยนะว่านักแสดงทุกคนในเรื่องนี้มีของแล้วก็แบบทุกคนพร้อมที่จะปล่อยออกมาแบบให้เราแบบรัวๆมากเลยทุก อี พี เลยนะคือเห็นแบบ เห็นมีแต่เพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยอะ
คือ
อืม
เราอะเคยแบบรู้สึกว่านักแสดงอะจะปล่อยของในเมื่อฉากในฉากที่มันต้องใช้อารมณ์เยอะๆแต่สำหรับเรื่องเนี้ยไม่เลย
อืมต้องแสดงอารมณ์ใช่
ไม่ได้มีฉากที่มันแบบดราม่ารุนแรงหรืออะไรรุนแรงให้ปล่อยของแต่มันเนี่ยมันคือความกลมกลืนอะมันมองแล้วมันดีไปหมดเลยอะ
มันกลมไปหมดอ่ะเออ
เออ
มันแบบมันคือมัน feel good แล้ว คือไม่ว่าจะเป็นแบบ เขาเรียกอะไร part ไหน part ไหนอะเราดูแล้วเรายังสบายใจดูต่อดูเรื่อยๆดูเพลิน
อืม
อืมแล้วเราจะรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากแบบอย่างแบบ
ๆ
ใช่
ว่า part หนึ่งจริงๆสิบหกนาทีเนี่ยคือถ้าเวลาปกติอะลองคิดภาพตามนะถ้าเวลาปกติเราขับรถอยู่แล้วเราต้องติดไฟแดงสิบหกนาทีเราว่านานไหม
มาก
นั่น
โคตรนานแต่ถ้าทำไมเวลาเรามานั่งดูเรื่องเนี้ยสิบหกนาทีมันผ่านไปเร็วมากเร็วจนแบบเราทำไมมันเร็ว
มาก
เฮ้ยจบแล้วเหรอผ่าน part นี้แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
ทำไมรู้ไหม เขาอะทำให้เราอะเข้าไปอยู่กับตัวเขาได้แบบ
อืม
ดึงเราเข้าไปอยู่ในเรื่องได้ตลอด
จริง อืม
ไม่ทำให้เราหลุดไม่มีการแสดงอะไรที่ผลักเราออกมา
อืม
บางทีบางเรื่องที่เราดูอ่ะมันจะแบบเอ้ยมันจะติดนิดนึงแล้วมันจะดันเราออกมาละ
ใช่
อืมใช่ใช่
เราจะตั้งสติได้ขึ้นมาแต่เนี้ยเราเหมือนเราลึกเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็ตามเข้าไปเรื่อยๆจนแบบอ้าวจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถูกอืม
แล้วสิ่งที่เลิศของเรื่องนี้นะก็คือว่าหลายๆเรื่องอ่ะเราจะติดตามเพราะเราอยากรู้ว่าใครคือตัวร้าย
อืม
แต่ในเรื่องเนี้ยเราเขาเปิดตัวร้ายมาให้คุณให้เลยเนี่ยอีนี่ร้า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 ย แต่การแสดงของตัวร้ายอ่ะมันไม่ได้ผลักเราออกมาเลยอ่ะ
แสดงดี
ตัวร้าย
ใช่
มีชั้นมีเชิงไม่ว่าจะเป็นคุณมินจุนหรือว่าเกวลินที่เข้ามา ตัวร้ายดูมีชั้นเชิงอ่ะแล้วก็ไม่ได้ดูขัดหูขัดตาเลยอ่ะ
อืมมีเหตุผล
ไม่และ และอย่างหนึ่งคือบทโอ้ยจะพูดว่าตัวร้ายก็ไม่ได้คือจริงๆแล้วว่าการกระทำของทั้งมินจุนเกวลินอะถ้ามองในอีกมุมหนึ่งอะเราเข้าเราสามารถเข้าใจการกระทำเขาได้อย่างที่เราเคยคุยกันเนาะว่าแบบ
ถูก
เขาเล่นเกม
ถ้า จริงถ้าในมุมเขาเป็นนักธุรกิจการทำไมเขาถึงมองแบบนี้ถ้าเป็นในมุมแบบ
ใช่มันคือเรื่องจริงเว้ยมันคือเรื่องจริง
ใช่มันคือเรื่องจริง มันอาจจะดูโหดร้ายและทำให้เขาไปดูเป็นตัวร้ายแต่จริงๆถ้ามองอีกมุมหนึ่งอะเขาก็คือหนึ่งในตัวละครที่มีแบบมี
ถูก ใช่
layer เนาะ
คือเป็นผู้บริหารอะ
อืม
ใช่เราเข้าใจได้
แล้วมิ
ในมุม
ชอบ
นจุนนะ
ของผู้บริหารเนี่ยมันจริงๆมันเขามองกันแบบนี้อืม
เธอฉันไม่รู้จะกราบยังไงแล้วอะกับบทมินจุนอะ ฉลาดชั้นเชิงดีทุกอย่างแบบ
ใช
เฟย่เฟยแสดงดีเนาะ
โคตรดี
อยากจะบอกคำหนึ่ง
บทเข้าปากหมดเลย
อยากจะบอกคำหนึ่งว่าตอนนี้นึกไม่ออกว่าถ้าบทเนี้ยไม่ใช่เฟยเล่นแล้วใครจะเล่นได้ถึงแบบนี้
ต้องรุ่นใหญ่
เออจริงแล้วเฟยอายุเท่าไหร่เองแต่เล่นได้ขนาดนี้ แล้วคิดดูว่าในมุมของคนที่เป็น
จริง
ซี อี โอ อ่ะมันมันคือเรื่องจริงการที่ต้องบริหารองค์กรมันมองภาพรวมมันไม่ได้มันไม่ได้จะต้องมาแบบว่าโฟกัสว่าเออฉันแบบจะต้องดูแค่ทีมนี้เขามองทุกอย่าง
ใช
มองภาพ่รวมภาพใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องจริงเลยในบริษัทหนึ่งบริษัทมันจะต้องมีทีมสองทีมเพื่อที่จะแข่งกันเรื่องปกติ
ใช่คือการกระทำการกระทำของมินจุนอ่ะมันไม่ใช่ว่าเข้าใจไม่ได้มันเข้าใจได้ด้วยจริงๆแต่เขาเรียก
เออเพราะฉะนั้นแบบ ถูก
แต่มันจะดูเขาเรียกเราต้องแยกคำว่า ถูกต้องกับถูกใจอ่ะการกระทำของมินจุนมันอาจมันจะไม่ถูกใจแบบ
อืมอืม
การที่เรามองย้อนกลับไปว่าแบบเราในฐานะของพนักงานที่มองผู้บริหารว่าทำไมเขาถึงคิดอย่างนี้เราไม่เข้าใจเพราะเรามองตัวตัวเองเป็นหลักก่อนถูกไหม แต่พอเขาอย่างที่พี่พี่เอสบอกเขามองภาพรวมทั้งองค์กรอ่ะ
อืม
โอเคถ้ามันมี
ใช่
emotional เข้ามาเกี่ยวอันนั้นอันนั้นอันนั้นก็ก็เข้าใจแต่ ในหลักการบริหารอะเราเข้าใจมินจุนทั้งหมด เขาไม่ได้คนร้ายเขาแค่มองเพื่อ
ใช่
อืม
องค์กร
ถูก
ถูก
และการที่ให้สองทีมแข่งกันอ่ะมันยิ่ง
ใช่
เขาเรียกอะไรอ่ะ
เพิ่ม drive
ถูก
ถูก เพราะว่าอย่าลืมว่าหนึ่งองค์กรมันต้องการคนที่มีศักยภาพมาทำงานถูกไหม เพราะฉะนั้นการที่เขา เกิดเกิดสิ่งเนี้ยคือเกมเนี้ยขึ้นมาเนี่ยมันเพื่อที่จะผลักให้ทุกคนน่ะเดินไปข้างหน้าแล้วทำเต็มที่สุดความสามารถสุดกำลังไม่ใช่แบบ
ใช่
ทำไปวันๆอ่ะมันไม่ได้ไงอืมในความเป็นจริง
อืม เออเออ มันคือลักษณะขององค์กรที่ไม่ต้องการความเช้าชามเย็นชามเนาะ
ใช่
คือถ้ามันไม่มีแรงขับแรง
ไม่ไม่มีใช่
drive อะไรเงี้ยก็เรื่อย
ใช่ ถูกต้อง
แต่สิ่งที่เราชอบเลยก็คือตั้งแต่เปิดฉากเลยคือตั้งแต่ตัวแทนคุณเข้าไปคุยกับมินจุนอะ แทนคุณเหมือนกับคนที่ทำอะไรมินจุนไม่ได้เลยอะเธอ
ไม่ได้
ทำอะไรนางไม่ได้เลย
เพราะว่า
อืม
จุดที่มินจุนอยู่อย่างอย่างที่ที่ปายบอกอ่ะคือด้วยความที่เขาเขามีเขามีชั้นเชิงทางทางการบริหารนะ เขาจะรู้อ่ะว่าว่าในในในแต่ละคนที่เข้ามาน่ะ มามาอยู่ในจุดไหนกับเขาอ่ะคือเขาสามารถจัดการได้หมดเลยอย่างเงี้ย นั้นมันก็เลยแบบว่า ไม่แปลกคืออย่างที่เบลบอกนะว่าคือเราอยากให้คนที่ดูซีรีส์อะแยกนะครับระหว่างความถูกต้องกับถูกใจนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนื่องจากว่าเราหลงรักตัวละครไปแล้วถูกไหมเราก็จะรู้สึกว่าใครที่มาทำให้ตัวละครเราแบบรู้สึกไม่ดีคนนั้นคือเป็นคนไม่ดีมันไม่ใช่นะภาพรวมอะคือมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นก็แบบอยากให้ให้แยกอันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ถูกต้องในมุมที่เขา
ฉลาดตรงที่
เนาะเป็นคนฉวยโอกาสหรือฮาราสอันนั้นเราก็บอกว่าเขาไม่ดี
เออ
ใช่
ใช่คือถ้าจะเป็นนิสัยส่วนตัวอ่ะเรื่องไม่ดีเราก็ว่ากันตามไม่ดีเออในในภาพรวมเลย
แต่ว่าในแง่ของผู้บริหารคนเนี้ยเฉียบ
เฉียบทำถูก
เฉียบ แล้วยังสามารถเอาเรื่องงานเรื่องการบริหารเนี่ยมากันซีนแทนคุณได้ด้วยนะ
อืม
เฉียบมาก
ใช่
แบบเฟยแบบ มินจุนนี่คือฉลาดแบบฉลาดมาก
ฉลาด
อืมเห็นแบบเนี้ยเห็น
อืม
ทำตัวแบบนั้นเนี่ยฉลาดเป็นกรด
เออ
อัน
แล้วเป็นตัวละครที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยแล้วตัวเอกของเรามันจะฝ่าฟันมาได้ยังไงวะ
อืม
อืมมันก็คือบททดสอบไงซึ่งเราก็ต้องดูกันต่อไปว่ามันจะออกมาเวไหน
ถูกต้องทีนี้มันจะมี
อืม
อันเนี้ยร้ายจริง คือเมื่อเขาย้อนกลับไปอ่ะอีอี
เอวลิน
นักศึกษาชายคนนั้นน่ะ
วะนักศึกษาชาย
ที่มายืนด่านับดาวอ่ะ
อ๋อ
อืม
อืมอืม
ตอนที่ flashback กลับไปนะที่ว่า
ฉันว่าฉันว่าคนเนี้ยคือคอนฟ lict ทำให้นับดาวเข้าใจคิมหันผิด
น่าจะใช่ น่าจะเกิดคอนฟ lict จากตรงนี้แหละเพราะว่าเรา
สำหรับพี่นะพี่มองว่า
เพราะว่า
น่าจะมีมากกว่าหนึ่งเรื่องในจุดนั้นนะของนับดาวอะที่เขาเจอมา มันน่าจะมีทั้งเรื่องเพื่อนด้วย แล้วก็ตัวคิมหันเองด้วย
ฉันเขาชิงทุนไปฝรั่งเศสกันถูกไหมแล้วนับดาวก็ดูเป็นตัวเต็งอ่ะ
ใช่ แต่ทำไมถึงไม่ได้ไปหนึ่งแล้วไม่ได้ไปเพราะอะไร
ฉันว่า เออฉันว่าไอ้คนนั้นน่ะ ไปใส่ร้ายป้ายสีอะไรใดๆแล้วก็โยนความผิดให้คิมคิมหันแน่
ไม่แต่เรามีความรู้สึกว่าคิมหันนะทำจริงต้องทำสิ่งที่นับดาวไม่โอเคจริงๆตัวคิมหันนะนะ
ๆหรอ
เพราะว่าคิมหัน
คือกำลังมองว่าสิ่งที่เขาว่า
พูดกับตัวเองในใจอ่ะ
คือกำลังมองว่าถ้ามันจะเกิดขึ้นจริงๆอ่ะสิ่งที่นับดาวจะไม่โอเคกับคิมหันแล้วมันเกิด
ที่ยังจะโกรธผมอยู่ไหมอะไร
เรื่องขึ้นจากการชิงทุนคือ คิมหันน่ะไปช่วยปกป้องนับดาว
แล้วมันพัง
งงไหม
เหรอ
หรือไปทำอะไรสักอย่างอะ
แล้วมัน เอ่อแล้วมันทำทำไม่ถูกต้องเพราะว่าด้วยตัวละครนับดาวเองอ่ะเขาไม่ชอบการที่ถูกเอาเปรียบฉะนั้นมันเลยจะกลายเป็นว่ามันน่าจะเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับเพื่อนที่เพื่อนเนี่ยแหละมาเอาเปรียบเรื่องแล้วคิมหันไปปกป้องพอคิมหันไปปกป้องปุ๊บมันไม่ใช่เรื่องของคิมหันแล้วมันทำให้คิมหันน่ะน่าจะโดนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วนับดาวก็เลยรู้สึกว่าแบบต้องมารับผิดชอบตรงเนี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่ได้ไม่โอเคน่าจะเป็นประมาณนี้อันนี้คือที่เดาแล้วมโนขึ้นมา
ฉันฉัน
อืม
ฉันเดาไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นนะฉันเดาแค่ว่าคิมหันนะเข้าไปช่วยนับดาวจากการอีกคนเนี้ยแต่ไปพลาดทำของนับดาวอ่ะพังไปด้วย
แต่ฉันดัน
แล้วก็เลยก็เลย ก็เลยหลุดทุน
อ่าฮะ เออฉันแนวแนวนั้นเหมือนกันแต่ว่าฉันน่ะกลับมองว่าอีผู้ชายคนนั้นน่ะวางแผนวางแผนแล้วแล้วก็
เออเราว่าเราว่าเพื่อนคนนั้นแหละวางแผน
ทำให้อีคิมหันน่ะไปทำของเจ๊งแล้วก็หลุดทุน
อืมก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้
งั้นเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยดู
ค่อยค่อยว่ากันไปเรื่องของอนาคตใช่
เออ
อืมแต่ว่าน่าน่าจะมีเรื่องเรื่องเรื่องเกิดขึ้นแหละอืม
แต่ แต่ชอบ อี พี นี้นิดนึงตอนการทุกอย่างมันรีมายขึ้นมาว่าคือจริงๆแล้วอะนับดาวอะโดนข่าวเสียหายหายหรือการถูกติดฉินนินทาหรือเข้าใจผิดอะมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วถูกปะเพราะว่ามันตอนมันคือร่องรอยของความทรงจำเพราะฉะนั้นอะจริงๆอะอย่างตอนที่สมัยเรียนอะนับดาวเขาอารมณ์แบบเอ่อโดนเพื่อนเข้าใจผิดว่าแบบเขาเป็นผู้หญิงนะใช้ใช้ความเป็นผู้หญิงใช้ลูกอ้อนใช้อาจจะใช้ร่างกายอะพูดตรงๆในความแบบในเจตนาที่เขาพูดเนาะในการที่ทำให้อาจารย์ให้อภัยเราส่งงานช้าหรือแบบเผลอๆจะได้ทุนอะไรเงี้ยแต่นับดาวก็รู้รู้ว่ามันไม่จริงถูกไหมแต่ก็ถ้ามันไม่จริงก็ไม่ต้องต้องไปแก้ตัวอะไรเพราะเพราะเพราะไม่จริงกลับกันอ่ะต่อมาพออีกอีกเหตุการณ์หนึ่งคือโดนแอบถ่ายเขาก็โดนเอาเรื่องเนี่ยไปสร้างแล้วก็แบบสร้างข่าวหนึ่งสองสามสี่เข้ามาอีกและสุดท้ายที่มาจบที่เกลอะไปสร้างเรื่องโดยที่แบบไปผูกเรื่องแทนคุณสิ่งที่นับดาวโดนการนินทาสร้างเรื่องขึ้นมาคือนางนางโดนมาตลอดเว้ย
อืม อืม อืม
แต่พอนางรู้สึกว่าโอเคมันไม่ใช่เรื่องจริงหรืออะไรก็ตามนางก็จะไม่ตอบโต้หรืออันไหนที่นางอดทนได้อะนางจะอดทนอย่างที่เราเราเห็นเห็นมาใช่ปะแล้วคำถามคือมันจะนำพาไปสู่อะไรทุกเธอคิดว่ายังไง
อ๋อ
อ๋อฉันรู้สึกว่าคนที่ถูกกระทำอ่ะคนที่ถูกกระทำมาหนึ่งร้อยครั้งแล้วไม่ตอบโต้อ่ะแล้วพอตอบโต้ครั้งที่หนึ่งร้อยหนึ่งอ่ะมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เว้ย
อืม
คือเขาทนมาแล้วหนึ่งร้อยครั้งนะแต่ครั้งที่ร้อยหนึ่งมันเส้นมันฟางขาดอ่ะแล้วพอตอบโต้สักครั้งหนึ่งมันกลายว่าอ้าวไอ้นี่แรงแล้วอาจจะโดนไล่ออกก็ได้ฉันรู้สึกว่าอย่างนั้น
อืม อืมเพราะว่าหลายหลายๆเขาเรียกหลายๆประเด็นมันพุ่งเป้าให้นับดาวโดนไล่ออกเนาะไม่ว่าจะเป็นการยอดขายถ้าทำไม่ได้ก็ไล่ออกเอ่อเรื่องข่าวถ้าไม่โอเคก็ไล่ออกคือเหมือนแบบทุกอย่างมันปูเรื่องให้แบบเดี๋ยวชีวิตนับดาวจะพัง
อืม อืม
อืม
อืม
จริงๆก็ก็เห็นด้วยว่ามันมันจะต้องมีปัญหาอยู่แล้วแหละหมายถึงว่าเพราะหนึ่งความไม่ลงรอยกับผู้บริหารนะไม่ว่าจะอยู่องค์กรไหนก็ไม่โอเว้ยเอาดีๆถูกไหมเพราะว่ามันก็เป็นการตัดสินอนาคตเราไกลๆแล้วนะถ้าการที่เรามีปัญหากับผู้บริหารนะอนาคตเราบริษัทนั้นมันไม่สดใสอยู่แล้ว
อืม
เออแล้วก็อย่างไอประเด็น flashback อะเรื่องเรื่องที่ว่าคือในเรื่องอะเราต้องเข้าใจว่านับดาวเขาเป็นคนสวย ถ้ามุมมองนะสมมติว่าถ้าในทางกลับกันสมมติว่าถ้าเกิดนับดาวเป็นคนธรรมดามันจะไม่โดนเรื่องอะไรเรื่องที่ว่าแล้วย้อนกลับไปดูอาจารย์เห็น react อาจารย์ไหม
เห็น
อาจารย์ก็มีความมินจุนเบาๆ เห็นปะ เพราะความชื่นชมเขาอะมันดู overact มันมันดูมันดูเหมือนกับว่าถ้าอาจารย์ไม่ไม่
อืมรู้สึกได้
acting แบบนั้นน่ะคนมันจะไม่เข้าใจผิดเว้ยแต่ตัวอาจารย์น่ะก็มีมีกลิ่น
ใช่
มันเลยทำให้
ใช่รู้
นับดาวโดนมองไม่ดีด้วยเลยส่วนหนึ่ง
รู้สึกได้
คือ
เออ
ในส่วนตัวเลยเออเราอ่ะอันเนี้ยแอบแอบเห็นด้วยกับพี่เอส แล้ววันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราติดอยู่ใน อี พี นี้จริงๆเรารู้สึกว่าอาจารย์ไม่ค่อยให้เกียรติงานของนักศึกษา อาจารย์เดินมาอย่างน้อยมันดีหรือมันไม่ดีอ่ะ
เพราะมันดูอาจารย์ดูแบบเดินตัวเอียงมาเลยอ่ะดูดูแบบเห็นได้ชัดอ่ะว่าแบบ
คือ ต่อให้งานมันดีหรือไม่ดี อาจารย์ต้องดู เออไม่ใช่แค่ชำเลืองแล้วเดินผ่านมัน
แล้วอาจารย์ก็ไม่ควรพูดประโยคนี้ออกมา
อืม
การชิงทุนอ่ะมันเป็นอะไรที่มันไม่ควรจะต้องมาพูดนึกออกปะคือคือทุกคนอ่ะพร้อมที่จะส่งผลงานแต่การที่อาจารย์มาพูดแบบเนี้ยมันเหมือนล็อบบี้อ่ะ
อืมอืมอืม
มันเหมือนเป็นการประกาศด้วยนะล็อบบี้แบบประกาศด้วยนะว่าเนี่ยแหละคนนี้ได้ เอาแล้วแล้วแล้วเหตุผลของคนนอกที่มองไปอ่ะมันได้เพราะอะไรวะงานเรียนก็ไม่เข้าเรียน
อืม อืม
มันมันถูกคิดได้อยู่แล้วถ้าอาจารย์ไม่พูดสิ่งเหล่านี้หรือไม่กระทำแบบนี้นะ นับดาวอาจจะไม่โดนเหตุผลแบบนี้ก็ได้ไม่ไม่โดนไม่โดนข่าวแบบนี้ก็ได้อันนี้ในมุมพี่นะที่พี่มองพี่รู้สึกว่าตัวอาจารย์น่ะ ก็ก็ไม่ไม่ปฏิบัติตัวไม่ค่อยเหมาะสม เท่าไหร่นะ ในสิ่งที่เราเห็นนะเออ
อืมอืม
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่สะสมมาตัวนับดาวเขาจะโดนมองแบบเนี้ยเพราะหนึ่งคือเขาเป็นคนสวย พอเขาเป็นคนสวยปุ๊บอ่ะมันจะมีคนมาเข้าหาหลายรูปแบบมากตัวมินจุนเองก็ชอบนับดาวนะถ้านับดาวเล่นด้วยอ่ะก็จะเป็นอีกอีกอีกแบบหนึ่งเลยถูกไหม
เข้าใจ เข้าใจเลย เพราะว่าเราแบบประสบปัญหาเดียวกันกับนับดาวว่าเราสวย
อืม <laughs> เข้าใจขึ้นมาทันที <laughs> เออเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยพี่ก็เลยรู้สึกว่านับดาวจะต้องเจอเรื่องเนี้ยมาเป็นปกติอยู่แล้วไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งเพราะเขาเป็นคนสวย
อืม
สิ่งหนึ่งที่คนสวยต้องเจอน่ะมันจะเจอเรื่องแบบนี้
อืม
อืม
ทีนี้อ่าในใน อี พี เนี้ยสิ่งที่เราเจอคือเราเจอน้อยแต่มากหลายจุดมาก น้อยแต่มากจุดแรกตอนพูดที่ในเรื่องของว่าแม่ทำกับข้าวให้กิน
อืม
แล้วคิมหันสตันน่ะ มันเป็นการเล่นน้อยแต่ฉันน้ำตาคลอเลยอะเธอ
ใช่ ใช่ เราจะบอกว่า dialogue scene นี้นะทำเราอึ้งนะเพราะเราอะ remind ถึงตัวเองเรามีเหตุการณ์เชื่อมโยงทั้งของในมุมคิมหันนิดนึงกับในของนับดาวเพราะหนึ่งคือเราเคยมีปัญหาในช่วงเวลาเราเป็นวัยรุ่นใช่ป่ะแล้วเสร็จแล้วเราก็มีแบบเหมือน conflict อะไรในครอบครัวนี้แหละ แล้ววันหนึ่งอะหลังจากที่เรากลับมาสิ่งหนึ่งที่ทำให้แบบว่าความไม่โอเคทั้งหลาย หายไปหมดเลยคืออะไรรู้ไหม กับข้าวแม่มือแรกที่กลับบ้าน เขื่อนพังเลยจ้า เราเลยรู้สึกว่ารถรถมือแม่เยียวยาทุกสิ่งอย่างที่นับดาวพูดอ่ะ เฮ้ยมันใช่มันจริงแล้วเราก็นึกถึงคิมหันในวันที่เราไม่ได้อยู่ตรงนั้นอ่ะเหมือนวันที่เราไม่ได้อยู่กับแม่วันที่เราออกไปข้างนอก แล้วเราอ่ะโหยหา เหมือนที่คิมหันโหยหาเลยเว้ย เรารู้สึกว่า dialogue นี้แม่งถ้าใครที่มีประสบการณ์ร่วมนะแม่งทัดใจมากเลย
จริง
แล้วการเล่าเรื่องเนาะให้ตัวคิมหันนะเหมือนกับเข้าไปยืนมองครอบครัวนับดาวอะ
มันโดน
เป็นการเล่าเรื่องที่โคตรดีเลย
ถูก
จริง แล้วก็ชอบ
มันเป็นการเล่าที่มีเสียงมีภาพประกอบมาแบบหมดเลยแล้วแบบเออ
แล้วก็ชอบอีก dialogue นะ หลังจากนั้นนิดนึงตรงที่ถามนับดาวว่าไม่มีอะไรที่ชอบหรอ
อืม
แล้วบอกมีแต่มันก็ไม่สำคัญไม่ใช่หรอ โอ้โหเนี้ยสงสารเลยนะสงสารนับดาวเลยอ่ะ
อืม เนี่ยเล่นนิดเดียวเองแต่มัน
อืม
มัน สะเทือนความรู้สึกเราจังเลยอะ
ทำให้เรารู้เลยเนาะว่าสิ่งที่เขาสะสมมาตลอดชีวิตอ่ะตั้งแต่เกิดมาจนถึงทุกวันเนี้ยความเป็นคนไม่สำคัญอ่ะ มันอยู่แบบในส่วนลึกของนับดาวทุกขนาดจิตเลยนะ
ความชอบของเขามันไม่สำคัญมากไปกว่าการกินอยู่ดีของที่บ้านเขาเลยอะ
จริง
ใช่
ๆเราว่าอาจจะไม่สำคัญสำหรับสำหรับคนในครอบครัวเขาด้วยซ้ำ
ทำเพื่อครอบครัว
อาจจะถูกมองข้ามทุกอย่าง เลยมีความรู้สึกนี้เลยอ่ะ
จริง
อ่ะอีกซีนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าน้อยแต่มาก ไม่ใช่ไม่เชิงน้อยแต่ก็คือวันเนี้ยปรับปีเล่นให้เรา อลังการดาวล้านดวงมากนะเธอหลายๆฉากอะ
จริง
รู้สึกได้เลยว่าเหงามาก
มัน
เออเรารู้สึกเหงาไปกับเขาอ่ะ
อันเนี้ยคือวันนี้พี่ปอนไม่อยู่เราก็เลยไม่ได้มาถามความรู้แต่เราไม่รู้เรารู้สึกว่าแสงที่เขาแสงที่เขาใส่เข้ามาให้ปรับปีวันเนี้ย มันเหงาไปหมดเลยอะเธอ
อืม
มันอ้างว้างไงก็รู้คือห้อง
ใน scene location ด้วยอ่ะที่เลือกใช้เอยใดๆการตกแต่งการวางทุกสิ่งอย่าง
ทำไม เออ ปกติอะเราจะเห็นว่าปรับปีอยู่ในห้องอะ
แม้กระทั่งแบบว่าจุดยืนที่น้องยืนอยู่เห็นปะ
อืม ใช่ คือทุกครั้งที่
แล้วเรามองภาพกว้างเข้าไปอ่ะโอ้โห
ปรับปีกลับคอนโดอ่ะฉันจะได้กลิ่นหอมของแบงค์พันนะเธอ แต่วันเนี้ยมันมันดูเหงาไปหมดเลยอ่ะ
<laughs>
จริงมันมีกลิ่นเหงาออกมา
ใช่
ฉันว่าอย่างที่อย่างที่คุยกันแหละว่า มันอยู่ที่มุมกล้องด้วย
อืม
ฉลาดการใช้มุมกล้องถ้าเขา close up ไปที่ปะปีให้ปะปีตัวใหญ่ขึ้นเนี่ยแล้วเห็นห้องไม่เท่าไหร่อ่ะมันจะไม่รู้สึก
อืม อืม
คือเราไม่รู้สึกขนาดนี้
แต่เขาดันเป็นมุมกว้างเข้าไปไง
ใช่
เออ
เหลือตัวน้องแค่เนี้ย
พอมุมกว้างปุ๊บเห็นทุกอย่างกว้างหมด
เออ
เหลือตัวน้องแค่นี้อ่ะในขณะที่ห้องไม่หืม
อืม แล้วก็มีปะปียืนอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย
ใช่
มันก็เลยแบบ
รู้สึกแบบร้อยเท่าเลยอ่ะ
แล้วฉากที่แค่
แล้วยิ่งปะปีเล่นแบบ
เออ เอาพวงมาลัยไปไหว้อะตรงตรงนั้นนะเธอ
อืม
โอ้ย
งั้นกับซีนที่แมวกับซีนที่แมวป่วยอ่ะแล้วอย่างที่เราบอกว่าแมวคือสิ่งสุดท้ายคือครอบครัวครอบครัวที่เขามีอยู่อ่ะที่เหลือแค่แมวตัวเนี้ย
หัวใจฉัน อืม ครอบครัว
แล้วถ้าแมวแบบเป็นอะไรไปอ่ะ เขาจะยังไง
มันเลยปูทางสู่ dialogue ตอนซีนสุดท้ายไงว่า ฉันต้องจริงจังที่พูดกับนับดาวเนาะฉันต้องจริงจังเรื่องแกขึ้นมาเพราะว่าเขารู้สึกว่า สิ่งสำคัญสุดท้ายก็คือน้องมิมี่เนาะที่เขาเป็นโรคไตอ่ะ จะน่าจะอยู่กับเขาอีกไม่นานอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบอืม
อืม
ไตหายหรือเปล่า
สะเทือนใจเหมือนกันใจหาย
มีมี่ไตหายไปข้างหนึ่ง
คนละจักรวาล คนละ
ไม่ใช่
คนละเรื่อง
ไม่หรอกแต่อย่างนี้แหละเขาแทนคุณต้องหาคนมาอยู่ด้วย
จริงฉันพร้อม
จะเยียวยาได้
อะไรนะ
ฉันพร้อม
ไม่ถามเธอเขาไม่ถามเธอ
เอาเหรอ
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เธอก็ยังแบบอืมจะแบบอเลสเพราะเอ่อกลางเมษาอยู่เลยมา
สตันไปเลย
อย่าพูด
แทนคุณอีก ตายเลยเห็นปะ มา
สงกรานต์นะ
เราพูด เราพูดถึงแทนคุณไปแล้วเราจะไม่พูดถึงคุณกลางเมษาไม่ได้จ้ะ
อืม ชื่อน่ารักเนาะคิมหันก็แปลว่าฤดูร้อน
อืม
เราอยากรู้
คือ
เข้าใจคิดนะ
ที่มาจังเลยอ่ะเออ
เออ คิมหันก็ฤดูร้อนกลางเมษาร้อนตับแลบเลย
ไม่กลางเมษาคือสงกรานต์ถูกปะสิบห้า ช่วงนั้น
เออ
อ่า
อืม
หรือว่าเขาจริงเขาชื่อคุณสงกรานต์
ไม่เขาชื่อคุณคิมหัน
เอาเหรอ
คิมหันไงฤดูร้อนกลางเมษา
หรือ หรือ ช่วงกลางเมษามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเขาหรือเปล่า
มันร้อนสุดแต่ฉันว่า
ร้อนไงเออคงไป refer ถึงฤดูร้อนแหละคิดว่าอะไรเงี้ย แล้วก็วันนี้ก็จะมีเกวลินเข้ามาแล้วกระปุกกระปุกเล่นดีมากจ้า
อืม
อุ้ยกระปุกมีมิตินะ
ตอนแรกฉันยังเกือบคิดไปเลยว่าแบบ มาเป็นคนดีด้วยแหละไม่ไม่น่าร้ายไหมอะอะไรอย่างเงี้ย
เออเพื่อนหญิงพลังหญิง
เออพวกเธอพูดอะเพื่อนหญิงพลังหญิง
พูดยังไม่ทันจะขาดคำเลย
หยิกหลังแอนเลย
แต่เราอะไม่รู้สึกเลยเราไม่รู้สึกว่าเขาเพื่อนหญิงพลังหญิงเลยเรารู้สึกว่าเขามีเจตนาไม่ดีตั้งแต่แรก
นางก็คือแค่นับดาวยังไม่ทันออกไปเลยเนาะนางหยิกหลังแอนเลยจ้า
มีนางอสรพิษ
อืม
เออโอเค
หน้าไหว้หลังหลอกนกสองหัว
ใจเย็นๆเรา
อะไรอ
ใจเย็น
เราก็โมโหง่าย
แป๊บหนึ่งนะ
อ่าฮะ
พอพอพี่แชมป์พูดอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าแบบหรือเกวลินจะรับบทแบบ เกวลินอยู่ข้างพี่นับดาวนะคะอย่างเงี้ยแบบเหมือนน้องนกอ่ะ
เป็นน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
น้องนกอยู่ข้างพี่ตานะคะแต่เกลก็อยู่ข้างพี่ดาพี่นับนะคะ
เออ
เกี่ยวเข้าใจค่ะ อะไรอย่างเงี้ย
แล้วนางก็จะไปเป็นคู่แข่งแล้วก็จะมาเลื่อยขาเก้าอี้นับดาว
เออ น่าจะเป็น feel นั้น น่าจะน่าจะเป็น feel ต่อหน้าแบบว่ายิ้มลับหลังมีแทงประมาณนั้นเป็น feel อย่างนั้น
อืม
อีเกลสองหัว
อืม
นี้
แต่เราก็โมโหง่ายอีกแล้วแล้ว
นะ ช่วงนี้นางขึ้นมากเลยอ่ะพานาง
นางขึ้นเร็วอ่ะช่วงเนี้ย
เออ
ซึ่งโอเค อันนี้ก็คือ อี พี ห้า นะครับของคืนนับดาวเนาะเป็นซีรีส์ feel good คุณภาพดีอีกหนึ่งเรื่องที่เราอยากจะแนะนำให้ทุกคนดู
เออ อยากให้ทุกคนมาดูมาดูกันเยอะ
ก็ต้องขอบคุณ จี เอ็ม ที วี ด้วยแล้วก็ True ไอ ดี เนาะนะครับ สามารถชมย้อนหลังได้นะครับ
ใช่แล้ว
ๆใช่
เงาๆว่างๆก็ดูคืนนับดาวเถอะ feel good จริงๆ เราแนะนำ โอเคสำหรับวันนี้นะครับภารกิจ
ใช่
recap ของเราใน อี พี ที่ห้า ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเราเจอกับพวกเราได้ใน อี พี ที่หก นะครับ จะรีบผลิตออกมาทุกคนได้รับชมนะครับ สำหรับวันนี้พวกเรา Channel Fanboys นะครับ ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีคั
บสวัสดี
ับ
รับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าลืมมาคอมเมนต์กันนะจะตามไปอ่าน